สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับรายการ The P E Z A Z A Gamer กันอีกแล้วนะครับ นี่ผมจะมาเล่นสไวเอ้ยไม่ใช่เลยเอาชีวิตรอดกันอะ อย่างตัวอย่างที่บอกไปอะ โอเคนะ เฮ้ย แกะสองตัว เฮ้ยเราได้สามจังเลย สองก็ดีละ ดีกว่าหนึ่ง อืม ผมแนะนำเลยตอนที่คุณขุดไม้เริ่มมาตอนแรก ให้คุณขุดสามอันก่อน แล้วก็ craft เอออะไรนะ stick อะ stick กับไม้มาแล้วก็กล่อง craft อะ craft มาก่อน แล้วก็ craft ที่ขุด อ้าว เกิน เกินมาหนึ่งอัน เอาไงดี เออเอาครับ ไม่เป็นไร อืม ผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ เออ เหลือเท่านี้ นะ แล้วก็นี่ อ้าว เอาใหม่ เอ้าครับดาบได้ โอเค สิบอันได้ครับอาวุธได้เท่านี้ท่านผู้ชม ซึ่งใช้ไม้เปลืองมาก ต้องขุดไม้เยอะก่อนท่านผู้ชม ไปสร้างบ้านดีๆ แล้วก็ฆ่าแกะ เอา อืม เอาขนแกะ มีแค่สองตัวเอง แต่ได้สามอ่ะ งั้นต้องไปหาไอรอนสองอันมา ขุดแล้วก็ขุด แล้วก็ขุดปีผ่านไปก็ได้ขุดเสร็จ เย่ ทุกคน ทุกคนเขาก็รู้กันแล้วว่าผมไม่ได้ภาคอะไรนะ อืม แล้วข้างบนก็ได้อะ เฮ้ยหมูไก่แกะ ใช่แกะปะใช่เย่อุ้ยสองตัว ขอข้าหน่อย ขอข้าหน่อยแหลกแหลกตรงไหนไม่ได้แหลกครับท่านผู้ชม ฝีมือผมอ่อนเองเย่ใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แกะกับไก่เยอะ หึ เหมือนมันเป็นเห็นเหมือนเห็นหมู่บ้านไปซีเลยเมื่อกี้ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง ได้สองอัน ไม่ได้ ได้แค่อันเดียว เอ้ามีค่ายังโอ้โห ตรงนี้เยอะ ช่วงตัวนี้แกะเยอะมากเลย ไม่เป็นไรแหละอืมคนนี้ไม่หลอดหรอก โอ้อันนี้ก็ถ้ำ โอ้ ทำไมเราต้องไปขุดหินก่อนอ้าวทำไมมืดอ่ะ ก็ปรับแกมมาแล้วนี่นะ เนี่ยท่านผู้ชมถ้ามันมืดอย่างเงี้ยนะครับให้ทำเดี๋ยวผมสอนสูตรโกงให้ดู เดี๋ยว ออกก่อน เราต้องออกมาครับก่อนครับ แล้วเราก็ไปที่ อี เอส file อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย Explorer ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เราก็ไปตรงนี้แล้วก็เราก็มาที่เกม แล้วก็นี้แล้วก็นี้เอ้ย แล้วก็มาครับ พี อี เนี่ย มันจะกินผมเอง แล้วก็เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ โออะไรเนี่ยไม่รู้ทำ อ้าวทำไมเป็นเงี้ย เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็แก้ไข น่าจะมีรูปตัวต่อก็กดไปครับ แล้วก็คำว่าแกมมา เนี่ย อ้าวเขียนผิด แกมมาเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวเก้าเก้าเก้าเนี่ยเป็นเก้าเก้าเก้าเฮ้ยนั่นแหละก็ แล้วก็อย่างเงี้ยครับรอไปเราทำอันนี้มันหายเออได้แหละ แค่นี้เราก็เข้าไปในนี้ครับ Minecraft เหมือนเดิม เนี่ยดูนะ ดู สว่างไหม นะครับ นี่ ที่คุณไม่ค่อยได้ยินเสียงมาครับผมปิดเอง อืมเสียงไหมครับผมลองหลายคลิปแล้วอะ คลิปนี้ไม่รู้จะได้เปล่าลองทำดู ขุด ขุดแล้วก็ขุดนั่นแหละ ขุดอีก ขุดอีกอืม มีทำแค่นี้ เอามาทำเพื่อ เออก็ได้คุณผู้ชมขุดถ่านขุดหินก็ทำได้แหละ มีประโยชน์อยู่ อย่าทิ้งมันเด็ดขาดเข้าใจไหมเด็กน้อยอืม แล้วก็ขุด ได้มาสิบสองอันท่านผู้ชม แล้วก็สิบสองอันก็พอ เดี๋ยวไม่พอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไงเอาไป สามารถครับอ้าวเอาผิด ฮะ เฮ้ยกล่องค้ำหาย ฮึ โอ้โหไม่เสียเลย เสียก็ได้ แล้วถ้ามันที่เรียบตรงนู้นครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสบายอีกก็ต้องย้ายใหม่อ่ะ โอ้ยหมูเยอะด้วยโอเค นี่วางวาง นี่นี่ เราทำการครับเตียงนอนครับนี่อย่างงี้ก็วาง นี่ไม่ใช่ ให้พอดีกับนี้ฮะ ให้ศีรษะพอดีกับกล่องคราฟอะ นี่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  โอเคครับ นี่วางวางวาง ก็ได้บ้านเท่านี้ครับ แล้วขุดไม้กันอีกยาวครับเอออาหาร โอ้แป๊บหนึ่งครับ นี่ฟอร์แนน ขวดนี้ออกครับ เอาเนื้อหมูก็ได้ โอ้เดี๋ยวผมก็ต้องเออเหลือแค่สองนาทีเองอะผมอัดไปนานมากเลยนะเนี่ย ได้แค่นี้นะท่านผู้ชม เราขอไปตัดไม้เพิ่มก่อนละกัน ที่พวกเราไม่มียังไม่มีใครอยู่บ้านนะ เออมีนะแต่อยู่ข้างนอกไง ไม่ใช่ข้างนอกนะอยู่ในบ้าน แต่อยู่ข้างนอก เอ้ยงงไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวเราก็ เข้าไปเอาอาหารนะโอ้โหเสียฟรีเลยดิ ถ้าใครถ้าใครชอบเออไม่ใช่ ผิด ใครชอบก็กดไลค์ครับใครชอบมากๆก็กดซับนะครับ ส่วนนี้บ๊ายบาย กดไม่ได้